ใจดีใจเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดเริ่มต้นครับ
เออ
คือผมตั้งเป้าไว้แล้วปีนี้ว่าจะเป็นเอออีกปีหนึ่งที่ที่มันจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปีที่อ่าที่ดีมาก
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งครับก็อยากฝากให้แฟนๆไปดูกันที่โรงภาพยนตร์
แล้วเป็นหนังผีด้วยอ่ะมันเกินคาดไหมคะเพราะว่าแบบความฝันได้ก็มาเลยหลอนเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็ได้พี่ไม้มาเป็นผู้กำกับครับแล้วก็ได้นักแสดงในเรื่องแล้วรวมถึงยอดด้วยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงทุกคนเลย
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นคนกลัว
แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หนังเรื่องแรกของโฟร์ทใช่ไหม
ไม่ใช่หนังเรื่องแรกครับ แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบว่าหนักๆเต็มๆเลยครับ
แต่แต่เรากลัวผีกลัวผีขนาดไหน
ซึ่งเป็นคนกลัวผีที่มาเล่นหนังผี
ไม่กลัว
เฮ้ย
เอ้
เสียงสูงมากเลยค่ะ
ย
กลัวผีแต่ว่าตัวละครในเรื่องอาจจะกลัวหรือไม่กลัวเดี๋ยวเดี๋ยว spoil อีกกลัวหรือไม่กลัวเรารอไปดู
มอง
เออ
อย่างอย่างเรื่องนี้มันต้อง
กลางลูก
challenge ขนาดไหนโฟร์ท
challenge ครับก็อย่างที่พี่ไม้บอกมันจะมีหลาย ๆ แนวเลยครับ ทั้งเป็นอ่าแนว comedy ครับ เป็น horror ครับ แล้วก็เป็น action ด้วยครับใช่ก็
มี มีหาของขลังหรืออะไรแบบว่าไปเข้ากองไหมอ่ะ มีไหมมีไหมมี
ต้องพกติดตัว
คือหนังอะไปถ่ายต่างจังหวัด
ไหมอ่ะ
แล้วก็เป็น location จริง
เออ
ๆ ที่มันรกร้างจริง
เออ
ๆ ที่คนไม่เข้าไปแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วผมผมเปิดรูปดูเขาเขาเขาเออโห
เออ
คือน่ากลัวมากๆเลย ก็ต้องแบบว่าเผื่อให้แม่ผมไปนอนด้วย
พก ไม่ไม่แล้ว
หนังเรื่องแรกของเราก็เป็นหนังผีที่
ใช่ครับ
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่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 
ทำไมถึงชอบแบบนี้หรอ
มาแนวนี้
อะไรครับ มาแนวนี้เหรอครับ
เออทำไมมาแนวนี้
อ่าไม่รู้ครับก็ก็ได้รับโอกาสแหละ ก็เลยก็เลยอยากอยากทำครับ ไม่ว่าเป็นหนังผีหรือหนังอะไรก็เล่นได้หมดนะไม่ใช่เล่นได้แค่หนังผี
แต่แต่ แต่เรื่องนี้มันมีอะไรเป็นแรงจูงใจให้โฟร์ทตัดสินใจรับที่จะเล่นเรื่องนี้
แรงจูงใจอะครับ ก็มีหลายอย่างเลยอ่าตอนแรกคือผมเป็นความฝันของผมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าบทอะไรเขาส่งมาให้อ่านครับ แล้วก็พี่ไม้เป็นผู้กำกับอีกซึ่งซึ่งเขามีมีเขาเรียกว่ามีผลงานที่ที่เออประจักษ์กันอยู่ว่าเออมันดีแล้วก็ ได้ยินชื่อคนหนึ่งมาคือเฮ้ยเขามาจะมาเล่นจริงเหรอแล้วเขาไม่ได้อยู่เกาหลีเหรอก็คือชื่อยอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออนักแสดงในเรื่องก็น่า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 อยากน่าร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
แปลว่าคือเหตุผลเพราะพี่ยอด
ไม่ใช่พี่ไม่เออโอเค
ข้างจะเป็นไม่หมายถึงค่อนข้างจะดึงดูดเรา
อ๋อใช่พี่ยอดพี่ยอดหน้าตาของพี่ยอดเป็นดึงดูดไงเออเห็นโปรไฟล์แล้วเอ้ยทำไมคนนี้มันหล่อจังเลย
อ่า
ไม่แต่ในเรื่องเราต้องไปกับเขานะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างอันเนี้ยเวลาเขาติดต่อคิวมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูคิวแม่เราด้วยป่ะเพราะว่าแม่ต้องไปนอนด้วย
ไปไปจริงเหรอ
ใช่ใช่เอาก็ก็เช็คคิวสองต่อ
เออ
อ๋อ
เช็คคิวโฟร์ปุ๊บต้องแม่ปุ๋ยด้วยถ้าแม่ปุ๋ยไม่ว่างโอเคโฟร์ไม่ไป
เออ
อ่ะ
แต่แม่เขาจะไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาติดติดไลฟ์
ใช่ติดไลฟ์สดอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไลฟ์ที่นู่นเลยเลยก็ได้
อ๋อ
อ๋อสรุปสรุปกองนี้รับงานรับงานสองคน
สองคนครับ
เออ
อ้าวไม่ได้แม่ผมจะไปเล่นได้เรื่อง
เออ เอาแม่
ล้อเล่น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 
อ๋อเพิ่มบทเข้าไป
พี่ไม้บอกเอาไหนๆแม่ก็มาแล้วมา
เออ
เออ
เล่น
เออเออ
อ่ะถ้าแม่ไปเล่นแม่ไปเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นผี
โอ้ย
เอาสักฉากไปสักฉากไปชวนแม่ชวนแม่เข้ามาสักฉาก
ให้เป็นผีเลย ให้เป็นผีเลย
แกงแม่มากเดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดด่าเธอนะคืนเนี้ย
แรงมาก
แม่เขาจะเล่น
เออครับเป็นผีก็ไม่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 ได้เล่นนะแบบเอาเอาเคยไม่ได้เล่น
เธอบอกว่าอะไร
แล้วแม่กลัว
อะไรครับ
แม่เธออยากเล่นเป็นผี
แม่อยาก ไม่ต้องเล่นเป็นผีก็น่ากลัวอยู่แล้ว
แม่บอก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
หยอกหยอกแซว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 เออ
ยอม
ครับผม
แต่สมมติถ้าถ้าถ้าให้ถ้าแม่เขาต้องมาเล่นด้วยเราคิดไหมไหมว่าจากที่เราอ่านบทอะแม่เราเหมาะกับบทอะไร
คือ อ๋อ โอ้อย่าเลย จากหนังผี <laughs> มันจะไปตลกเกิน
เขาพอเป็นนักแสดงได้ไหมคุณแม่เนี่ยคิดว่า
ไม่น่านะ
เอ้ยเขาได้อยู่นะเขาเก่งอะ
ไม่น่าต้องให้โอกาสเขาลองดูก่อน
แต่แต่เขาเก่งนะในการออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ถ้านายทุนสนใจก็ติดต่อเป็นเล่นหนังได้
เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอตอนนี้
อะไรครับ
เราจะเป็นผู้จัดการแม่แล้วเหรอหางานให้แม่
ไม่เขาดูแลตัวเองครับเขาดูแลตัวเอง
เออ
แล้วปีนี้จะไม่มีโครงการดันแม่เข้าวงการแล้วเหรอ
โอ้ยเขาดันตัวเองเข้าวงการ
ตอนนี้คือแม่งานเยอะกว่าเราละ
ใช่ครับผม
เอออะ
แต่ว่าคนก็จะรู้สึกว่าปีเนี้ยของโฟร์ทค่อนข้างคิวแน่น
คิว
เออใช่เรา
มากเพราะว่า
แน่น
ใช่
จัดการ
ซี
ครับ
คิวยังไง
รีส์ทั้งสองเรื่อง
ใช่ใช่ก็อ่าเปิดต้นปีมาไปแล้วสองประเทศครับก็แล้วก็เดี๋ยวต้องไปไปถ่ายอ่าคอนเทนต์อีกแล้วก็ไปหลายประเทศเลยก็หนักพอสมควรแต่ว่าก็ดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศเยอะหมดเลยครับไม่นี่ยังไม่ตายเหรอ
อ่า
ไม่ทำไมไม่ผีสิงไม่ผีสิง
ไม่แต่เราเราจัดเราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้ว
อะไรครับ
เราจัดตารางชีวิตได้อยู่แล้วเพราะงานแน่นมากทั้งทั้งเรื่องยังมีเรื่องเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คุยกับอ่าพี่เอิญผู้จัดการอะไรเงี้ยเออให้ให้เขาช่วยจัดตารางชีวิตให้อะไรเงี้ยก็จะแอบแอบแวบแวบไปเรียนด้วยบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถามพี่เอิญ ถามพี่เอิญไหมว่าไหวไหม
อะไรครับหมายถึงว่าไหวไหมไหว
อ่ะได้ข่าวว่าหลังเวทีมีดอกทานตะวันโผล่หรอ
อะไรครับ อ๋อ ดอกตะวันโผล่
ยังไง
ของใคร
สงสัยอะไรครับ
ยังไง
ดอกทานตะวันใคร
อ๋อดอกตะวันโผล่สงสัยไม่รู้ว่าใครไปปลูกหลังหลังเวที
เออแล้วใครส่งมา
อ่า
อะไรครับ
ใครเป็นใครเป็นคนปลูกดอกทานตะวันเนี่ย
เออใครเป็นคนปลูก
เออ
อ่า
เออ
อ่าเพื่อนเพื่อนส่งมาให้ครับ
เพื่อนชื่อ
ไม่ใช่เจมไม่ได้ครับ
เออ
มันมีความหมายมันมีความหมายไหมเบ่งบานดอกทานตะวันเบ่งบานมีความหมายไหม
เออ อะไรครับ ก็เห็นเห็นเขาพูดนะบอกว่าอ่าส่งดอกตะวัน พูดตะวัน
ทานตะวันทานตะวัน
ส่งดอกทานตะวันมาแล้วส่งมาสี่ดอกอ่าเพราะจะจะได้เป็นแบบชื่อโฟร์ทไงสี่ดอก
เออ อ๋
อ๋
เออ
อ
อ
เห็นแล้วมันยังไงพอเห็นแล้วมันยังไงเป็นอาการมันยังไงพอตอนเห็น
เออ
อยาก
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่า
อยากกินเม็ดทานตะวัน
อยาก
ให้ฟังหน่อยเล่าให้
โอ้ย
กินทานตะวัน
ฟังหน่อย
พี่ก็ขยันขยี้เลย
อ่ะอยากรู้ไงอารมณ์
เห็นแล้วก็ดีใจไงก็ดีใจดีใจที่ได้รับดอกทานตะวันสี่
เออ
เออ
ดอก
แล้วจะแกะเม็ดกินไหม
แกะเม็ดกินด้วย เดี๋ยวผมจะไปเอาเอาไปอบเลย
เอ
แล้วก็ไปแกะเม็ดกินเลย
อ
แล้ววันนี้ทำไมเขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะคะ
ทุกเม็ดเลย อะไรครับ
ทำไมวันนี้เขาไม่มาให้กำลังใจด้วยตัวเองอะ
อ่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาน่าจะติดธุระของเขานะครับ
เออ
อ่าโอเค
เออ
แต่วันวันหลังเรา ฉายจะชวนมาดูไหมคะ
ได้ชวนมาดูอยู่แล้วครับใช่ชวนมาดูอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าพกโผล่ไปเยี่ยมที่กองทำไง
ปู่มาเยี่ยม
โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
โผล่โผล่ไปเยี่ยมที่กอง
อ๋อโผล่มาเยี่ยมสิกอง
เออคือไปไปที่กองเลย
เฮ้ยเราลองลองเปลี่ยนจากที่เอาแม่ไปกองเราลองเอาเจมีไนน์ไปกอง
อ๋อก็ได้นะเออให้เป็นเราเป็นเพื่อนแต่มันกลัวผีกว่าอีกอะ
ดูไม่ช่วยอะไร
จะให้อยู่แลกันยังไงใช่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่
ไม่ได้ช่วยอะไร
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะโค้ช
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะได้